พอดีว่าอันเนี้ย มันมีคนรังแกคนอื่นว่าผมจะไม่ฆ่ามันอย่างแน่นอน ช้าไงก่อนช้าไงเฮ้ยขอบใจเพื่อน ไอคนอย่างนั้นมันก็คงต้องสสม ตาย มึงตายเท่ๆกูจะตายก่อนใครไหม เอาละทุกคน เราจะให้คนมือฉมังมาเล่นด่านนี้นะ เขามือฉมังแค่ไหน มือฉมังขนาดนี้เลยครับ เดี๋ยวผมขึ้นใหม่นะครับ อย่า เรียนไม่อยู่ เอาล่ะมือฉมังก็คงไม่มีใครตกแล้ว เฮ้ยขอบใจเพื่อน นายจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราแล้ว เราจะไม่แกล้งนายอีกต่อไป แต่สุดท้ายก็ยังแกล้งนะทุกคน อย่าไปเชื่อใจคนแบบนี้มันเป็นคอเซเตอร์ เช่นผม
Bombardiro crocodilo.
คนเราจะได้ยินเสียงนั้นซึ่งมันแปลกประหลาดมาก ไอเสียงนั้นมันคือ เสียงที่เป็นอินเตอร์เลียนเป็นล็อกที่จะโผล่มาฆ่าทุกคนได้ กูว่าว่าอะไรบ่ได้ เอาละผมก็จะไม่ใส่เซียนออบบี้หรอก ผมก็ไม่ใช่เซียนออบบี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมผมยังตกเลยไม่มาแต่ฟัก เอาเลยคนเราจะดูไปแบบระมัดระวัง ถ้าผมตกผมจะร้องไห้ เอาละทุกคนเราจะลองใช้วิชาดูนะ ฮึบ ฮึบ อุ๊บนี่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  นี่ ถ้าเราตกไม่ได้ก้าวเดียวคือเราต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ ไอ้ป๊อบ เอ้ยผมจะให้มือเชี่ยวชาญมาเล่นแล้ว มือเชี่ยวชาญเล่นหน่อย มือเชี่ยวชาญผมเผลอตก
มึงอะทำตกไอ้นี่
โอเคมือเชี่ยวชาญเดี๋ยวผมผ่านใหม่ให้ โทษทีพอดีว่าผมตกนะ พอดีว่ามือเชี่ยวชาญเขาเลยไม่ได้เล่น ผมก็ยังตกอยู่ดีครับ เอาละมือเชี่ยวชาญเขาคงเล่นได้เลย มือเชี่ยวชาญพูดอะไรกับเขาหน่อยสิ
มันโง่ มันเล่นไม่ได้
อ้าวเฮ้ยอยากตายเหรอ
แต่กูก็โง่เหมือนกัน
ไม่ใช่มึงตก เร็ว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 กระโดดกระโดด
อ้าว
กระโดดไม่ติด ทุกคนมันกระโดดไม่ติดอ่ะ
น่ะ
เอาละมันกระโดดไม่ติด เพราะฉะนั้น
ลุกขึ้นได้นี่ก็
ถ้าถ้าผมตกนะผมจะด่ามือชาเลยว่าโง่จริงๆ ช้างแรงก่อนช้างกินหำ
ปั๊ม
ช้าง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 กินหำ
นี่ปั๊ม มันให้แบบไหน
มันเห็นแบบ
ปั๊ม
ทำไมมือเชี่ยวชาญเขาโคตรฉลาดเลยครับ มือเชี่ยวชาญ ก็ยังมีคนตีเราขึ้น
แม็ก มันพัดเราตก
ได้เวลาฆ่าคนอื่นแล้ว มันแกล้งเราดีนะใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมกลับขึ้นไปใหม่ มันมีคนแกล้งพวกผมตลอดเลยทำไมทำไมพวกมันดูเหมือนผมเป็นของไร้ค่า ทำไมพวกมันเหมือนผมเป็นคนไร้เอ้ย โง่กระตุกเลย ทุกคนไอเด็กน้อยปัญญาอ่อนไอ้นั่นน่ะ ไอชื่อทัศน์อ่ะมันกากมากเลยนะทุกคน มันอ่ะชื่อช้างแรงโกน มันมีคนแกล้งผมผมจะไม่ยอม แค่นี้กัน โอเคเดี๋ยวลาไปแล้ว ช้างแรงก่อนช้างแรงก่อน ไปเถอะช้างแรงก่อนช้างแรงก่อน
ไอ้นี่มันทำเรายากอะไร
ผมไม่กล้าทำเขาอ่ะเดี๋ยวเขาด่าผมอ่ะ
ทำเถอะ
มือเซียนมือเซียนมือตากล้องตากล้องใจเย็น ตากล้องจะให้ผมตีเขาเขาเขาก็เป็นคนดีอยู่นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้แหละเขาเป็นคนดีมาก ใช่ไหมตากล้องเขาเป็นคนดีมาก เขาเป็นคนดีสีสังคมเนาะ ได้
ปั๊บ
เจอแน่เดี๋ยว ไม่ใช่นี่นะ เรียบร้อย มันตายแน่มันตาย
เฮ้ยเห็นทุ่งทุ่ง เมื่อกี้เราเห็นทุ่งทุ่ง
ทุกคนไอเด็กปัญญาอ่อนมันอยากเห็นทุงทุงว่ะเดี๋ยวผมจัดให้
ทุ่งทุ่งทุ่ง
โอเคมันไปโลกหน้าแล้วทุกคน ยังแรงอยู่ยัง เอาล่ะตอนนี้มือเซียนเขาก็ต้องอยู่
นั่นไงเห็นทุ่งทุ่งแล้ว เห็นทุ่งทุ่งแล้ว
อยู่ไปปกติก่อนนะ เพราะว่ามือเซียนผมก็ยังไม่เซียนพอกับด่านนั้นผม
กดกระโดดรัวๆ
เอาละ
กดข้างก็ได้ ปึ๊บ
โอเคได้ไอดาละปึ๊บ กูแพ้พอดี มา เฮ้ยผมจะแพ้โอ้ยผมตกจนได้ผมว่านะผมยังไม่ใช่เซียนพอที่จะเล่น
พี่แนกไปโลไพ่อยู่ไหน ฮะพี่แนก
ไอไปโลไพ่อยู่ฮัมมาทัด
มั่ว น้องพี่แนกนั่นแหละ
ฮัมมาทัดนั่นแหละ
พี่แนก
วันนี้เราจะแกล้งคนอื่นไหม ถ้าแกล้งก็บอกด้วย กูจะได้แกล้งตัวเองสักครั้ง ไม่ทุกคนแค่นี้แหละพอดีว่าเน็ตโดนตัด